สวัสดีนกแก้ว สวัสดี สวัสดีนกแก้วน้ำอื้อหือได้ยินข่าวว่าไม่นานนี้นายจะโดนอะไรนะ โดน nerf ใช่ไหมโอ้โห ไม่อยากจะพูดนะครับผม ควร นายควรทำการ nerf มันมาเร็วกว่านี้เพื่อน เราโดนหลากหลายเกมเหลือเกิน แต่การ nerf ของนายเรารู้สึกว่ามันยังไม่สะใจมากพอ มันเป็นการ nerf ที่แบบยังอ่อนด้อยอยู่ ไม่ได้เหมือนโอนิมูชะธาตุไฟเราเลย โอนิมูชะไฟเราทำไมมันโดน nerf หนักขนาดนี้ แต่ทำไมนายโดน nerf แค่ห้าเปอร์เซ็นต์เองล่ะฮะพ่อหนุ่ม <laughs> skill นายก็ชักจะโกงเกินไปแล้วนะ skill ที่สองของนายทำอะไรนั่นหรือ skill ที่สองของนายเนี่ยตีแรงนะครับผม ตีแรงมากนะครับผม ตีแรงตามอ่า max เอช พี สูงสุดของตนเองด้วยนะ ที่สำคัญคือความเสียหายเนี่ยคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ max เอช พี ด้วยนะ ยิ่งเลือดนายเยอะเนี่ยยิ่งนายตีแรงใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย บางทีเราก็เก็บกดนะ เพราะเราไม่ไม่มีไงล่ะปะโถนะครับผม จากนั้นจะฟื้นฟู เอช พี ของอ่าพรรคพวกทุกตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากเลือดสูงสุดใช่ไหมโอ้โห ยิ่งเลือดเยอะยิ่งยิ่งฮิวแรงใช่ไหมเนี่ย เรารู้สึกว่านายชักจะเหิมเกินเกินไปแล้วนะ อะไรนะ นายโดนปรับเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เองเหรอ ไอ้ยะ patch ใหม่มาเมื่อไหร่นะทำไมทำไมมันน่าจะเข้าจังเลยอะทุกคนตัวแรกเลยเหรอ โอ้โห นายโดนตัวแรกเลยเหรอ เยี่ยมไปเลย ผู้บุกเบิกนะครับผมหนาวกับแสงสว่าง โอ้ ถ้าแสงก็โดนเลยเนี่ยนะครับผม ปริมาณความเสียหายในตามสัดส่วน เอช พี สูงสุดของตนเองนะครับผม จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือ สิบห้า โอ้โห เราช่างรื่นรมใจยิ่งนัก ในที่สุด ในที่สุดนกแก้วน้ำ นายก็จะไม่ได้แรงอย่างสมคำล่ำลือเลยสินะ <laughs> ในเมื่อเราไม่มี พวกนายก็ต้องโดนสินะ ขอโทษด้วยนะ เราพยายามแบบเก็บอารมณ์ไม่ไม่อยู่จริงๆว่ะ เออ สะใจ <laughs> มาคำบักลา ตัวนี้ข้อดีของมันมันมันมีเยอะเหลือเกินทั้ง speed ที่ต้นที่สูงสัสๆนะผมตั้ง ร้อยสิบแปด บ้าบอชิบหายจะสูงไปไหนกันเนี่ย เป็น monster สาย support ที่ค่อนข้าง speed ต้นแบบเวอร์วังอลังการมากแม่นะผม เยอะขนาดนี้ไม่ปาไป ร้อยยี่สิบ เลยพ่อคุณหนุ่มเอ้ย แล้วก็ skill ที่สามที่มันค่อนข้างที่จะเฟี้ยวฟ้าวและมะพร้าวแก้วมากก็คือการกางโล่แล้วก็การสร้างเกราะ max เอช พี นะครับผม การกางโล่ max เอช พี นี่คือสาม turn เลยนะพ่อหนุ่ม buff ปีกคือสาม turn เลยนะพ่อหนุ่มเอ้ย ถ้ากิน skill เต็มในใน cooldown แค่สี่ turn เฮ้ย นายโกงเกินไปหรือเปล่า ถ้านาย เอ็ก เนี่ยคือแบบ มันแทบจะ turn by turn เลยนะ ฝั่งตรงข้ามเกรงใจเขาบ้างนะ เออ skill สามจะกางรัวๆไม่ได้นะครับผม skill สองอะไรนะ skill สอง cooldown สาม turn โอ้โหบ้าคุณตีแรงขนาดนี้ cooldown สาม turn ทำเป็นเล่นไป อะไรนะ skill หนึ่งหลับได้ด้วยสอง turn skill นี้แรงตาม max เอช พี อีก โอ้โห my god คือทำ rune แบบ easy ก็คือ speed เลือดใช่ไหม บ้าจริงเชียว นายจะเป็น monster สุดยอด support ไม่ได้เลยนะ ถ้าเป็น lead speed ด้วยนาย โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยนะครับ ถ้าเป็น lead speed เนี่ยเป็นตัวที่แบบโคตรมหาโกงนะผม ก็นะ ขอโทษทีแล้วกันนะที่ทำคลิปนี้มาเพื่อนายโดยเฉพาะนะ แบบสะใจอ่ะ เออ ควรโดน nerf บ้างที ไม่เจอทุกแมตช์ใน อาร์ ที เอ บ้าชิบนะครับผม เฮ้ย skill สองเราปลอบใจให้แล้วกันนะ อย่างน้อยมันก็แบบมันก็ยังแรงอยู่ ถึงแม้จาก ยี่สิบ เหลือ สิบห้า มันก็มันก็ยังใช้ได้อยู่นะนาย จริงๆ เออ โดน nerf สักทีพ่อหนุ่มเอ้ย